อย่างแรกเลยเวลาอายุเราเยอะขึ้นเนี่ยช่วงเกิน ยี่สิบ สามสิบ ไปแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ากระบวนการเผาผลาญต่างๆในร่างกายมันไม่ค่อยดีเหมือนตอนหนุ่มๆสาวๆหรอก ตอนช่วงที่เรายังวัยรุ่นอยู่เนี่ยกินเท่าไหร่เนี่ยก็อ้วนยาก เพราะว่าร่างกายมันเป็นช่วงที่กำลังต้องเอาพลังงานเอาสารอาหารต่างๆไปเสริมสร้างเป็นกระดูกเป็นกล้ามเนื้อ มันอยู่ในภาวะของเขาเรียกว่าการเสริมสร้าง กินอะไรเข้าไปมันก็เอาไปเสริมสร้างเป็นกระดูกเป็นกล้ามเนื้อที่จำเป็น แต่ว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยร่างกายมันบอกว่าฉันไม่ต้องเสริมสร้างอะไรแล้วนี่ฉันสูงพอและกล้ามเนื้อกระดูกฉันแข็งแรงพร้อมทำงานเต็มที่แล้ว มันก็ไม่เสริมสร้างเพิ่ม แต่คราวนี้มันก็เขาเรียกว่าถึงพีคปุ๊บมันก็เริ่มลงจากเขาแล้วความเสื่อมก็ตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการร่างกายเนี่ยเวลาอายุเยอะขึ้นมันถูกเซตโหมดไปที่โหมดการเสื่อมสลายโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว กินอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะไปเสริมสร้างแล้วแหละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกินเยอะเกินไปเนี่ยมันก็มีแต่เก็บเป็นตัวที่ร่างกายไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอ้วนง่ายอย่างที่สองเลยคือฮอร์โมนต่างๆมันเปลี่ยน ฮอร์โมนที่มันเคยช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมันเผาผลาญน้ำตาลมันไม่มีเยอะทำงานไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน บวกกับบางคนยิ่งทานอาหารไม่ดีด้วยก็มีภาวะดื้ออินซูลินตามมาได้ก็ยิ่งอ้วนง่ายขึ้นนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยปัจจัยมันก็มาจากหนึ่งมันเป็นโดยธรรมชาติอยู่แล้วส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเป็นจากฮอร์โมนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปทำให้การเผาผลาญต่างๆไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน ขณะเดียวกันพออายุเยอะขึ้นเนี่ยแนวโน้มคือมวลกล้ามเนื้อมันค่อยๆฟีบค่อยๆฝ่อลงดู นึกภาพคนแก่อายุแปดสิบนั่งอยู่บนรถเข็นถือไม้เท้า ตัวแห้งๆ มวลกล้ามเนื้อไม่ค่อยมี กับในแบบหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปี อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติของร่างกายว่าอายุเยอะปุ๊บ มวลกล้ามเนื้อมันลด พอมวลกล้ามเนื้อลดเกิดอะไรขึ้น ไม่มีตัวที่มาช่วยการเผาผลาญพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอายุเยอะขึ้น มวลกล้ามเนื้อลดลง ก็มีโอกาสจะอ้วนง่ายขึ้น เพราะว่าเมตาบอลิซึมเรามันช้าลง ดีที่สุดเลยคือออกกำลังกาย เป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่ทำยากๆ เพราะมันต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ ออกกำลังกายก็เป็นออกกำลังกายที่ช่วยคงมวลกล้ามเนื้อเอาไว้นะคะ ซึ่งเวลาคงมวลกล้ามเนื้อเอาไว้บางคนบางท่านก็อาจจะเลือกไปออกในยิม ที่มีเทรนเนอร์ช่วยสอนว่าออกกล้ามเนื้อส่วนบนช่วงกลางท้องหรือว่าส่วนล่าง แต่ท่าที่ทำได้ง่ายๆ ทุกคนทำได้ก็เป็นมีอยู่สามท่า กล้ามเนื้อส่วนบนก็คือเป็นวิดพื้น กล้ามเนื้อส่วนกลางลำตัวเนี่ยบางท่านก็ใช้ซิทอัพแต่บางท่านก็ใช้ท่าที่เรียกว่า planking นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อส่วน ขาก็ใช้ท่าที่เรียกว่า squat ที่เหมือนลงไปนั่งเก้าอี้แหละ แต่นั่งเก้าอี้ในอากาศนะ ก็ทำง่ายๆสามท่านี้เนี่ยก็สามารถช่วยเสริมหรือว่ารักษามวลกล้ามเนื้อของร่างกายเอาไว้ได้ ขณะเดียวกันการทานอาหารก็ต้องเลือกทานอาหารที่มันมีโปรตีนเพียงพอ โดยเฉลี่ยแล้วคงมวลกล้ามเนื้อเอาไว้ประมาณ ศู ศูนย์จุดห้า กรัม per กิโลเนี่ย per day ก็พอ ถ้าเพราะฉะนั้นถ้าหนัก ห้าสิบ ก็โปรตีนอย่างน้อยวันละ ยี่สิบห้า กรัมก็จะเพียงพอแล้ว ยี่สิบห้า กรัมก็ประมาณนม สาม กล่องเองก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเนื้อสัตว์ต่างๆ พวกเนื้อปลาเนื้อหมูเนี่ยก็ประมาณ สิบสอง สิบถึงสิบสอง ช้อนโต๊ะกินข้าวนะคะ ก็จะยิ่งทำให้โยโย่ เพราะว่าทุกครั้งที่อดอาหารเนี่ยต้องเข้าใจว่ากระบวนการของร่างกายตอนแรกก็คงใช้พวกแป้งก่อน พอใช้แป้งจนหมดแล้วเกิน สิบสอง ชั่วโมง เฮ้ย ไม่มีอาหารเข้ามาละ ฉันเริ่มรู้สึกว่าอยู่ในภาวะขาดอาหาร ก็จะเริ่มเปลี่ยนไปใช้ไขมัน ซึ่งไขมันเนี่ยจะใช้ได้อยู่ไม่นาน เพราะว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนไปเกิดกรดคีโตนในร่างกาย เหมือนที่ช่วงหนึ่งคนชอบกินแอตกิน พอเป็นคีโตนปุ๊บน้ำหนักมันลงก็จริง แต่มันไปกระตุ้นให้เกิดการเสื่อมสลายของมวลกล้ามเนื้อ พอมันเอากล้ามเนื้อมาใช้ปุ๊บ มวลกล้ามเนื้อลดลง หมายความว่าอัตราการเผาผลาญต่างๆ หรือว่าเมตาบอลิซึมของเราเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่อดอาหารน้ำหนักลงก็จริง แต่พอกลับมากินใหม่ มวลกล้ามเนื้อที่ช่วยเผาผลาญพลังงานมันลดลง ก็กลายเป็นว่าพอกินเท่าเดิมก็กลับมาอ้วนขึ้น มันทุกครั้งที่ diet เนี่ยแล้วไม่มีการรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ diet แบบผิดๆเนี่ยก็ยิ่งทำให้กลับมาโยโย่หนักกว่าเดิมได้ค่ะ ช่วยได้บ้าง แต่ว่าไม่ใช่ยามหัศจรรย์ คงไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆกินอาหารเสริมเหล่านี้ปุ๊บแล้วน้ำหนักมันจะลดเลย ส่วนใหญ่ก็คือต้องไปคู่กับการออกกำลังกายด้วย จะเห็นได้เลยว่าเวลาซื้ออาหารเสริมพวกนี้เขาจะเขียนเป็นตัวเล็กๆอะ ตัวเล็กๆ เอาไว้ให้อ่านบอกว่าต้องคุมอาหารแล้วก็ต้อง exercise นะ แต่คนไม่ค่อยดูอ่ะ ก็จะดูแค่ว่า อ๋อ อันนี้ boost metabolism อันนี้ช่วย burn fat ก็จะซื้อกินแล้ว แต่ถามว่ามันช่วยได้ไหม ส่วนใหญ่ที่เขาเอามาใช้นี่ก็พบว่าช่วยได้ แต่อย่าง L-carnitine เนี่ย จริงๆมันไม่ได้ช่วยนะ ไม่ได้ช่วยในการลดน้ำหนัก แต่ว่าตัวมันเองคือช่วยในการผลิตพลังงานของร่างกาย มันเกี่ยวกับกระบวนการการเผาผลาญพลังงานในร่างกายมากกว่า แต่ก็มีอีกหลายกลุ่ม เช่นกลุ่มพวกคาเฟอีนที่กระตุ้นให้มีการเผาผลาญไขมันเยอะขึ้น แต่ส่วนใหญ่ ตัว supplement เหล่านี้ เนื่องจากว่าอาหารเสริมมันจะไม่เหมือนยา งานวิจัยในคนก็เลยค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่ที่เขาเอามาถ้าไปอ่านจริงๆ ก็มักจะเป็นในพวกกลุ่มสัตว์ทดลองมากกว่า ค่ะ